โอ้ อย่าล่นเด้อโอ้ ล่นหรือไดเนาะพี่น้องเอาล่นกับปล่อยมันไปข้างหน้าเอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบปอกับผมจ่ากวางครับพี่น้องครับ ฝนตกตกลินลิ้นค่อยๆพี่น้องครับ เมนูที่น่าเป็นไปได้ ก็คือแกงเห็ดพี่น้องครับ แกงเห็ดขมครับ เอา โอ้ อย่าล่นเด้อโอ้ ล่นหรือไดเนาะพี่น้องเอาล่นกับปล่อยมันไปข้างหน้าเอา เห็ดขมพี่น้องครับเห็ดขมอู้ อึ๊บ นั่น เห็ดขม อันนี้เป็นแก้วแมงแคงพี่น้องครับแก้วแมงแคงนี่ตัวมันหน่อยๆเห็นบ่พี่น้องหน่อยๆ หอมๆคล้ายๆแมงดานี่แหละครับพี่น้อง มามาพี่น้องครับฮ้อนๆแซ่บๆน้ำกันฝนตก ป๊อแปะป๊อแปะอยู่นี่แหละครับ <laughs> ถ้าตั้งดน ว่าสิเศร้า <laughs> บ่เศร้าพี่น้องเอ้ย ช่วงหน้าฝนเห็ดละโงกยังบ่มาอยู่ มามาพี่น้องครับแซ่บๆน้ำกันครับจ่ากวาง แกงเห็ดขมสามน้ำพี่น้องครับ อืม เอาเห็ดเผาะใส่น้ำ อืม ลิ้นอยู่กลาง มาคุยแก้ว แมงแคงหน่อยจักบาทนึง เพิ่นสิออก ปลายูคาก็มีแหน่อยู่ แล้วก็ ต้นหยังกฐินนรงค์บ่พี่น้อง แจ่วนี่ก็แซ่บ เป็นธรรมดาเนาะครับพี่น้องช่วง เข้าฤดูฝน จ่ากวางกลางร่มไว้เทิงๆครับ จั่งซั้นก็ไปไสบ่ได้ครับ แข็ง อื้อหือ เอา <laughs> ฝนตกแต่ได้พี่น้องแต่ว่าซอยหลังก็ยังเหนียวแน่นคือเก่ารถมาตลอด <laughs> อืมหอมพี่น้อง จักผมบอกว่า แมงแคงเนาะเป็นว่าแมงแคง ตัวน้อยหอมหอม เอาพี่น้องครับบรรยากาศฝนตกลิ้นปล่อยๆนะครับ จ่ากวางก็เลยกางร่มนะครับกางร่มในจักหน่อยนึงน้ำข้างๆจะหยดมอแมะมอแมะอยู่เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศฝนตกนะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารหลายๆอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นเห็ดบ่ว่าจะเป็นยอดผักนะครับกำลังสิแตกออกเนาะมื้อนี้จ่ากวางก็ได้เห็ดนะครับมาฝากพี่น้องเป็นเห็ดขมพี่น้องต้มสามน้ำคักๆและนี่พี่น้องครับแซ่บอีหลี แจ่วนะครับแจ่วแจ่วแมงแคงบ่เอ้ยมันแจ่วหยังอะแมงแคงผมเดินแมงแคงแม่นบ่พี่น้องวะ จ่ากวางก็ซื้อเพิ่นมานะครับเอามาเฮ็ดฝากพี่ต้อนน้องทุกๆท่านนะครับขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับจ่ากวางทุกมื้อพ้อๆกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ